สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านพัก อึ่งอบโอ่งณดอยสกาดนะคะ เราจองห้องพักมาเขาคิดเป็นหัวนะคะ หัวละ 1,200 บาท ห้องเราจะอยู่ชั้นบน จะเป็นบ้านใหม่จะมีชั้นล่างกับชั้นบนนะคะ เปิดประตูมา ก็นี่นะคะ อันนี้หน้าห้องน้ำค่ะ มีรองเท้าให้นะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น โถสุขภัณฑ์ค่ะ วิว ใช้ห้องน้ำประมาณนี้ ออกมาก็วิวนะคะ อันนี้ที่ระเบียงจะมีตู้กดน้ำให้นะคะ ปลั๊กสามตาแก้วน้ำทิชชู่นะคะ แล้วก็เสื่อ เผื่อเราจะปูทานอาหารตรงหน้าบ้านหน้าระเบียงตรงนี้นะคะ อันนี้วิวบริเวณหน้าห้องค่ะ วิวดีค่ะ แล้วก็สงบมาก ส่วนตรงนี้มองจากระเบียงเข้าห้องนะคะ อันนี้พอดีเราขนของมาแล้วเนาะ ก็จริงๆก็จะมีประตูปิดตรงนี้ เข้าห้องไป ห้องใหญ่มากค่ะ หัวละ 1,200 นะคะ ก็จะมีอาหารเช้า อาหารเย็น ชุดกาแฟดริป แล้วก็ชุดอาหารว่างให้นะคะ รวมในบัดเจ็ตตรงนี้แล้ว ถ้าเสริมไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะคะ ลองถามพี่เขาดูอีกที ราคาอาจจะขึ้นลงแล้วแต่เทศกาลนะคะ วิวมองออกไปก็จะประมาณนี้ค่ะ
ถอดรองเท้าด้วยนะ
บรรยากาศในร้านนะคะ ร้านอึ่งอบโอ่งก็จะเป็นโฮมสเตย์ที่เรามาพักนะคะ แต่ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นวิวหน้าร้านนะคะ
ร้านที่รีวิวดีมาก
อันนี้คือต้นไม้ที่ทุกคนต้องมาถ่ายนะคะ มีเครื่องดื่มนะคะ ขาย มีเบียร์ค่ะ มีหลายอย่าง
ของซันมีเหรอ
มีไอศกรีมด้วย
อันเอาเนี้ยมา
ใครที่มาพักก็จะมีรหัส Wi-Fi ให้ด้วยนะคะ ส่วนอาหารเย็นที่รวมอยู่ในราคาที่พักพี่เขาจะถามว่า เราจะรับเป็นขันโตกหรือว่าหมูกระทะนะคะ สามารถเลือกได้ เดินเล่นดอยสกาดกันนะคะ
ขึ้นไปติดธนาคารเฟ่
หิวข้าวมากกว่า อันนี้บ้านป่าเมืองเถื่อนนะคะ มีห้องพักแล้วก็มีคาเฟ่ค่ะ ว้าว ตรงนี้โอโซนสกาดโฮมสเตย์ค่ะ เลยสามแยกมาหน่อยนะคะ ป้าละเอียดโฮมสเตย์ค่ะ ถัดมาก็เป็นบ้านชมวิวนะคะ ถัดมา บ้านแม่ โฮมสเตย์นะคะ ตรงนี้จะเป็น Sakadcoffee นะคะ เลยบ้านเรามาหน่อย เปิด 8 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ บริเวณสามแยกนะคะ ตรงสามแยกก็จะมีป้ายบอกประมาณนี้ค่ะ ลุงหลาโฮมสเตย์ ณ สกาดโฮมสเตย์ สกาดกรีนทีโฮมสเตย์ เจ้าดอยโฮมสเตย์ขึ้นไปข้างบนนะคะ ลุงหมานโฮมสเตย์ค่ะ วิวหน้าห้องนะคะ พอดีเรามาถึงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวพี่เขาปิดแล้วหิวมาก ก็เลยถามพี่เขาว่ามีอะไรทานบ้างพี่เขาเลยทำผัดไทยให้นะคะ ก็ พี่เขาไม่ยอมเก็บตังค่ะ ใจดีมาก บอกว่าอันนี้พี่เขาทำให้ฟรีค่ะ แต่แล้วเกรงใจนะคะ เดี๋ยวขอจ่ายตอน รวมค่าห้องเนาะ ภายในห้องน้ำพี่เขาจะมีโชกุบุสึไว้ให้นะคะ แล้วก็ยาสระผม Head and Shoulder ค่ะ โซนตู้น้ำเย็นน้ำร้อนนะคะ มีปลั๊กไฟนะคะ ก็ที่เปิดขวดนะคะ พี่เขาวางไว้ให้บน ตรงสวิตช์ไฟค่ะ อันนี้ใช้ได้ทำน้ำเย็นและน้ำร้อนนะคะ แล้วก็มีกย15ยากันยุงค่ะ แล้วก็ ไม้จิ้มฟัน ปลั๊กสามตานะคะ แก้วมีเป็นเซต มีค่อนข้างครบนะคะที่นี่ รีวิวเพิ่มเติมโซนบริเวณห้องนะคะ เปิดประตูเข้ามา มีเตียงนะคะ มีผ้าห่มนะคะ 2 ผืน เนาะ แล้วก็อันนั้นหมอนข้างเราเอามาเองนะคะ เราติดหมอนข้าง ปลั๊กไฟมีหลายจุดเลยค่ะ หัวเตียง รูชาร์จนะคะ เผื่อใครติดโทรศัพท์ อันนี้เผื่อกรณีมาหลายท่านนะคะ ก็แจ้งพี่เจ้าของได้ค่ะ น่าจะได้ถึงประมาณ 5-6 คนเลย ถ้าหนาวก็เปิดพัดลมได้ค่ะ มีพัดลม มื้อเย็นนะคะ เราเลือกเป็นขันโตกค่ะ หรือถ้าไม่เอาขันโตกก็เป็นหมูกระทะแจ้งพี่เขาได้นะคะ ก็จะมีน้ำพริกหนุ่มค่ะ มีผักเคียง ลาบคั่วค่ะ มีน้ำปลาให้นะคะ พริกน้ำปลา มะนาว ไข่เจียวค่ะ ผัดผัก แคบหมู แล้วก็ปลาทอดตัวใหญ่เลยนะคะ คือปลาปกติพี่เขาบางทีทำเป็นนึ่งนะคะ แต่ว่าเราบอกพี่เขาว่าขอเอาเป็นทอดค่ะ ยังไม่หมดนะคะ มีอันนี้ ต้มยำไก่ค่ะ เยอะมากเลย ขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะ นอกจากอาหารแล้วพี่เขามีผลไม้ตามฤดูกาลให้ทานด้วยค่ะ บรรยากาศยามเช้า ณ ดอยสกาดนะคะ วิวจากห้องพักเราค่ะ จดออเดอร์ที่นี่นะคะ ถ้าเรามาทานอาหารที่ร้านอึ่งอบโอ่ง มีก๋วยเตี๋ยว หมูแดง ลูกชิ้นหมู น้ำตกต้มยำน้ำใสนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวใบเมี่ยงนะคะ ธรรมดา 30 พิเศษ 35 ราคาถูกค่ะ อุ้ย เอายัง
กุญแจห้องพี่เหรอ กุญแจห้องไม่ล็อกแล้วนะ